คุณกำลังฟังสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยพอดแคสต์ ซ่อนไว้ในจังหวะชีวิตพอดแคสต์ที่จะพาให้คุณไปพบกับคุณค่าที่ซ่อนไว้ระหว่างการเดินทางชีวิตกับคุณพ่ออนุชาชัยเดช
สวัสดีครับท่านผู้ฟังพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในรายการซ่อนไว้ในจังหวะชีวิตครับพอดแคสต์คาทอลิกที่เป็นเพื่อนร่วมทางของทุกท่านครับทั้งในวันยากลำบากแล้วก็วันที่สุขสบายครับแต่เราพบว่ามีสิ่งดีๆซ่อนไว้อยู่เสมอครับหาให้เจอกันนะครับสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่2นะครับในธีมเดียวกันกับสัปดาห์ที่ผ่านมาครับเราอยู่ในเดือนมีนาคมซึ่งก็เราใช้ชื่อธีมว่าเอเชียอีกครั้งก้าวไปด้วยกัน In Bangkok 2023 นะครับฟังดูยาวทีเดียวแต่ต้องการจะสื่อว่ามีการจัดการประชุมอีกครั้งหนึ่งที่ประเทศไทยที่กรุงเทพมหานครครับก็คือการประชุมซีนอดในระดับทวีปเอเชียครับสัปดาห์นี้เรามาฟังใน EP ที่ 111 นะครับ111 เลขสวยครับก็ขอเป็นประเด็นเรื่องราวของวันเริ่มต้นครับสัปดาห์ที่ผ่านมาเราฟังเรื่องราวของภาพรวมๆนะครับของสิ่งที่จะเกิดขึ้นของการเตรียมการประชุมของการก้าวไปด้วยกันของพระศาสนาจักรครับสัปดาห์นี้มาลงรายละเอียดกันนะครับในประเด็นเรื่องราวของวันเริ่มต้นนะครับแน่นอนว่าเราประชุมกันในช่วงวันที่ 23 ครับถึงวันที่ 27 แต่เนื้อหาของการประชุมจะอยู่ที่วันที่ 24 แล้วก็วันที่ 25 แล้วก็วันที่ 26 ครับก็คือวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับผมมาถึงตั้งแต่วันที่ 22 ครับเพราะว่าทางผู้รับผิดชอบเรื่องสื่อเขาเรียกว่า Commission Media นะครับของ Synod เนี่ยครับก็ดร.เทอรี่ครับก็มาจากที่วาติกันนะครับจริงๆมาตั้งแต่วันที่ น่าจะเป็นต้นของวันจันทร์แล้วนะครับ22 เรามาเจอกันที่นี่นะครับแล้วก็เป็นวันพุธรับเท่าด้วยนะครับก็จึงพากันไปที่วัดนบุญเปโตรนะครับเราจัดประชุมที่บ้านผู้หวังครับส่วนในวันที่ 23 ครับเราก็เก็บรายละเอียดทั้งของการประชุมทั้งของใดๆต่างๆนะครับตกเย็นครับทุกสิ่งทุกอย่างก็เริ่มขึ้นนะครับข้อมูลพื้นฐานที่เราควรที่จะรู้กันเป็นเบื้องต้นก่อนนะครับก็คือบรรดาผู้ที่เข้าร่วมประชุมนะครับผู้เข้าร่วมประชุมก็มีหลากหลายกลุ่มทีเดียวนะครับกลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่มาจากสภาพระสังฆราชต่างๆครับซึ่งแต่ละสภาพระสังฆราชเนี่ยก็จะส่งผู้แทนเข้ามา3คนก็คือ1แน่นอนครับเป็นประธานสภาพระสังฆราช2ก็คือผู้ที่ได้รับเลือกครับ3ก็ในที่ประชุมก็มักจะเสนอให้มี สตรีเข้ามาอยู่ร่วมกลุ่มด้วยนะครับอันนี้คือผู้เข้าร่วมกลุ่มที่1นะครับซึ่งมาจากสภาพระสังฆราชทั้งหมดของประเทศในทวีปเอเชียนะครับก็กลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มใหญ่หน่อยนะครับเพราะว่าต้องถือว่ามาจากความหลากหลายแล้วก็เป็นกลุ่มเป้าหมายทีเดียวนะครับกลุ่มที่2น่าจะเป็นกลุ่มของผู้ที่ดูแลรับผิดชอบหน่วยงานในสหพันธ์สภาพระสังฆราชแห่งเอเชียนะครับก็คือผู้ดูแลพระสังฆราชผู้ดูแลหน่วยงานต่างๆหน่วยงานหลักทั้ง11เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสื่อเรื่องของงานพระสงฆ์งานพิธีกรรมอะไรก็ว่าไปนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นทีมของส่วนกลางของซีนอดนะครับก็จะมีบรรดาที่มาจากวาติกันยุโรปหรือคนที่ทำงานเรื่องซีนอดนะครับไม่ว่าจะเป็นพระคาร์ดินัลเกรกซิสเตอร์นาตาลีอะไรต่างๆเนี่ยนะครับอีกกลุ่มนึงเป็นกลุ่มที่สนับสนุนงานนะครับซึ่งก็คือสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยก็คือทีมสื่อนั่นเองนะครับและกลุ่มหนึ่งก็คือเขาเรียกว่า FABC Synodal Task Force นะครับก็คือผู้ที่เป็นทีมงานในการจัดการประชุมนะครับหรือเราจะเรียกว่ากองเลขาก็ไม่ผิดนะครับนี่ก็เป็นผู้ที่มีส่วนร่วมทั้งหมดของการประชุมนี้นะครับถ้าจะแยกออกมาเป็นประเทศหรือเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบนะครับหรือว่าเป็นเขาเรียกว่าตำแหน่งเดี๋ยวเราก็ค่อยว่ากันนะครับการประชุมนะครับก็ผู้เข้าร่วมเหล่านี้ครับก็จะช่วยกันผลักดันให้พระศาสนาจักรแห่งเอเชียนี่ครับเป็นพระศาสนาจักรของการก้าวเดินไปด้วยกันอย่างชัดเจนทีเดียวนะครับแล้วก็ตารางเวลาครับตารางเวลาเราก็จะมีรายละเอียดของ3วันหลักนะครับนั่นก็คือวันแรกนะครับคือวันที่24 25 แล้วก็26นะครับซึ่งการประชุมโดยรวมๆส่วนใหญ่แน่นอนว่าทุกวันก็มีมิสาแล้วก็มีการเข้ากลุ่มย่อยแล้วก็มีเข้ากลุ่มใหญ่นะครับโดยทั้ง3วันเนี่ยครับก็มีเป้าหมายหลักๆของมันก็คือว่าแน่นอนว่าต้องมีการทำความเข้าใจกับเรื่องราวแล้วก็บริบทของพระศาสนาจักรนะครับเพื่อจะได้ก้าวเดินไปด้วยกันอย่างเหมาะสมทีเดียวซึ่งวันแรกของการแบ่งปันเนี่ยเขาก็จะเน้นหัวข้อของการที่การก้าวไปด้วยกันพระศาสนาจักรในความเป็นจริงเป็นยังไงนะครับและวันถัดไปก็จะเป็นเรื่องของการให้ความสำคัญนะครับแล้วก็ช่องว่างต่างๆที่ยังขาดไปและวันสุดท้ายก็น่าจะเป็นวันที่สรุปแล้วนะครับก็จะอยู่ในกระบวนการใน3วันนี้นะครับวันแรกครับเราก็เปิดด้วยมิสาครับซึ่งประธานในมิสาก็คือพระอัครสังฆราชคิคุชิครับมาจากประเทศญี่ปุ่นพระอัครสังฆราชท่านนี้ท่านก็เขาเรียกว่าเป็นเลขาธิการของสหพันธ์ สภาพระสังฆราชแห่งเอเชียนะครับผมก็เป็นหนึ่งในผู้เข้าร่วมประชุมประเทศไทยจะมีโดยตำแหน่งโดยหน้าที่เนี่ย3คนพอดีผมอยู่ในหน่วยงานของ Commission of Media นะครับแล้วก็อยู่ที่ประเทศไทยแล้วก็อยู่ในเอเชียด้วยนะครับก็เลยถูกดึงเข้ามาร่วมการประชุมในครั้งนี้ครับของประเทศไทยก็มีพระคุณเจ้าชูศักดิ์สิริสุทธิ์นะครับก็เป็นประธานสภาพระสังฆราชของประเทศไทยนะครับคุณพ่อสุวัฒน์เหลืองสะอาดนะครับก็เป็นรองเลขาหรือเป็นผู้ที่ดูแล สำนักงานเลขาธิการนะครับก็ทำงานในสภาพระสังฆราชแล้วก็ซิสเตอร์กัลยานะครับแล้วก็เป็นผมนะครับก็มี4คนนี้นะครับในมิสซาเปิดนะครับพระคุณเจ้าก็เทศได้น่าประทับใจเพราะว่าคุณเจ้าก็เล่าประสบการณ์คุณเจ้าเล่าว่าไปออกหน่วยสังคมในประเทศของตนเองก็พบความยากลำบากก็ถามว่าขาดเหลืออะไรนะครับก็ขาดเหลือขาดทั้งหมดนะครับขาดเงินขาดข้าวขาดของขาดปัจจัยใดๆต่างๆท่านก็นึกถึงประสบการณ์ที่ประเทศกานาทวีปแอฟริกานะครับท่านก็พบว่าผู้คนที่นั่นก็ดูเหมือนยิ่งขาดกันไปใหญ่เลยนะครับแต่ว่าในการขาดของบรรดาผู้คนเหล่านั้นเอ๊ะทำไมเขาดูมีความสุขนะครับพระคุณเจ้าก็เลยถามว่าทำไมมีความสุขจังเลยสบุตรที่นั่นก็ตอบว่าก็ครูคำสอนเนี่ยบอกให้เขาเรียกว่าให้คาถาไว้คาถานั้นมันคืออะไรเหรอให้พวกเมจิกไว้นะครับชาวกานาชาวแอฟริกาหรือสบุตรคนนั้นก็ตอบว่าให้มีความหวังแล้วเมื่อมีความหวังเนี่ยเราก็ต้องให้ความหวังคนอื่นด้วยนะครับเมื่อเรามีความหวังเราก็จะไม่ขาดอะไรเพราะเราเชื่อว่าความหวังจะอยู่กับเราพระเป็นเจ้าจะอยู่กับเราและมากไปกว่านั้นก็คือว่าเราต้องให้ความหวังกับผู้อื่นใน 2-3 วันนี้พระคุณเจ้าก็บอกว่าก็เป็นช่วงเวลาของการสร้างความหวังแล้วก็ทำให้ความหวังนี้เป็นจริงนะครับว่าผมชอบบทเทศนี้มากเพราะว่ามันทำให้เราพบว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่เราแบ่งปันกันได้และเราก็สร้างกันได้นะครับหลังจากนั้นในวันแรกเนี่ยก็เข้าห้องประชุมเลยก็มีการ orientation โดยพระคาร์ดินัลเกรกแล้วก็มีคำแนะนำของคุณคริสติน่าเข่งนะครับคนนี้เป็นผู้ที่อยู่ในคอมมิชชั่นหนึ่งของ หน่วยงานกลางก็มาให้คำแนะนำที่น่าสนใจแล้วก็ตอกย้ำว่าเราเนี่ยมาประชุมเนี่ยนะเราจะทำยังไงนะครับให้พบว่าการก้าวเดินไปด้วยกันในความแตกต่างของเราเราจะเชื้อเชิญพระจิตเข้ามาในการทำงานของเรา อย่างไรแล้วก็เราจะต้องสนใจประสบการณ์ที่เป็นความเป็นจริงของพระศาสนาจักรของเราเพราะว่ามันจะทำให้เราสามารถก้าวไปด้วยกันอย่างดีนะครับเราไม่ได้มาทำ document แต่เราพยายามที่จะสร้างสิ่งที่จำเป็นผมชอบตอนหนึ่งครับของที่คุณคริสติน่าเคงได้พูดถึงเขาบอกว่าไอ้สิ่งที่เราทำเนี่ยมันไม่ใช่อะไรบ้างนะครับการรับฟังซึ่งกันและกันเนี่ยมันไม่ใช่อะไรบ้างมีสิ่งที่ไม่ควรทำยังไงก็คือว่าไม่ต้องเรียงหรอกว่าคนไหนจะพูดนะครับแล้วก็ไม่จำเป็นนะครับที่จะรับคำแนะนำมากมายจากคนที่เป็นผู้นำเราไม่ได้มาโต้วาทีไม่มีแพ้ชนะไม่มีการโหวตไม่มีใครใหญ่กว่ากันนะครับแล้วเมื่อพบบทสรุปที่ไม่สมบูรณ์ก็ไม่ต้องตกใจเพราะว่าเราฝากทุกสิ่งทุกอย่างไว้ในการนำทางของพระจิตนอกเหนือไปจากนั้นนะครับผมก็พบว่าวิทยากรหลายๆท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นหลังจากนั้นมีคุณพ่อแอนโทนีโคโรรันนะครับแล้วก็มีใครอีกหลายคนเลยในวันแรกครับโอ้โหพวกนี้เขาแบบเตรียมงานกันมาดีมากพูดสั้นกระชับได้ใจความสามารถปฏิบัติได้ในชีวิตจริงนะครับเราแบ่งกลุ่มของการประชุมออกมาด้วยกันทั้งหมดนะครับ 12 กลุ่ม และใน 12 กลุ่มนี้เองนะครับเขาก็มีพิธีจุดเทียนนะครับ 12 แท่ง มีการเสกแล้วก็ไปวางบนโต๊ะการประชุม ในการประชุมก็จะมีผู้ดำเนินรายการนะครับ หมายถึงว่ามันจะมีผู้ที่นำการประชุม แล้วก็ secretary นะครับ กลุ่มก็หลากหลายมากครับ ผมอยู่กลุ่มที่ 5 ก็ค้นพบก็คือว่ามีอัครสังฆราชคนหนึ่งมีสังฆราชองค์หนึ่งมีคุณพ่อ 3 ท่าน มีฆราวาส2ท่าน เป็นสัดส่วนที่จัดมาอย่างดี แล้วก็มีประเทศที่หลากหลายนะครับ ก็ต้องถือว่าเป็นการทำงานที่นอกจากการนำทางของพระจิตแล้วนะครับ มนุษย์ก็มีความพร้อมทีเดียว และเมื่อเราเปิดเอกสารในถุงเอกสารนะครับ ข้อค้นพบก็คือว่าเรามีเอกสารที่ชื่อว่า Enlarge the Space of Your Tent นะครับ ก็คือว่าการขยายพื้นที่ในเต็นท์แห่งพันธสัญญาของคุณนะครับ ก็ในเอกสารนี้ก็จะเป็นเอกสารของการทำงานร่วมกันนะครับ ซึ่งเป็นเอกสารข้อมูลที่เป็นหลักใหญ่ใจความนะครับของการประชุมซีนอดในครั้งนี้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็มีคุณพ่อท่านหนึ่งครับ ก็มาแนะนำการเทศสอนของพระสปานะครับในช่วง 31 สิงหาจนถึง 21 ธันวานะครับ ไม่น่าเชื่อครับว่าสิ่งที่สอนของพระสปาที่ General Audience หรือว่าการพบปะผู้คนที่เป็นประจำในทุกวันพุธเนี่ยครับกลับเป็นเรื่องเดียวกันนะครับของพระศาสนาจักรที่ก้าวไปด้วยกัน ถูกดึงมาใช้ครับ แล้วที่สุดก็เป็น draft framework นะครับ ผมชอบ draft framework ตรงที่ว่ากระบวนการทำงานที่บอกว่าเราไม่ได้ต้องการ document แต่เราต้องการเขาเรียกว่ากรอบความคิด เพื่อทำให้ความคิดของเรานั้นค่อยๆ สมบูรณ์ยิ่งยิ่งขึ้นครับ และในขณะเดียวกันครับ ก็เมื่อวันที่ 23 ก็มี press release press release จะออกทุกวันวันละ 1 ฉบับนะครับ press release ในกระบวนการทำงานก็คือว่า 4 โมง ต้นฉบับจะเสร็จเขาเรียกว่า embargo นะครับก็ล็อกไว้ก่อน และหลังจากนั้นประมาณ 5 โมงครึ่งครับ ก็จะถูกแปลออกมาเป็นประมาณน่าจะถึง 20 กว่าภาษานะครับ อันนี้เป็นจุดแข็งของทวีปเอเชียเลยก็คือว่าความหลากหลายแล้วก็จะถูกเผยแพร่ออกไปนะครับ นอกจากนั้นในทีมทำงานก็ยังพบว่าเรามีสื่อติดต่อเป็นจำนวนพันรายชื่อ แล้วก็หลายสำนักงานมาก อันนี้ก็เป็นการใช้พลังของสื่อครับ หลังจากนั้นนะครับ สื่อของพระศาสนาจักรไทยก็ไม่ย่นย่อครับ ก็ทำเขาเรียกว่า newsletter นะครับ โดยมีชื่อเต็มว่า The ASEAN Synodality Newsletter นะครับ Join us on the ASEAN Synodal Journey นะครับ ออก 3 ฉบับในการประชุมนี้ครับ ฉบับแรกเขาก็บอกเลยนะครับว่าเป็นเรื่องราวของการมาถึงนะครับ การมาถึงนี้นะครับ ก็ทำให้เราพบว่าผู้เข้าร่วมประชุมมี 91 ท่านครับ แล้วผู้เข้าร่วมประชุมก็มาจาก Bishop Conference นะครับ ก็สภาพระสังฆราช 17 แห่งครับ แล้วก็มีบิชอปที่มาในการซีนอดก็ 2 ท่านด้วยกันนะครับ โดยมาจาก 29 ประเทศ แล้วก็ของที่ FABC ทั้งหมดเลย ก็ถือว่าเป็นงานที่ น่าสนใจทีเดียวนะครับในบรรดาคนเหล่านั้นมี6คาร์ดินัลมี5อัครสังฆราช18สังฆราช28พระสงฆ์ซิสเตอร์4ท่านที่เหลือก็เป็นบรรดาฆราวาสของเรานะครับที่เป็นตัวแทนแล้วกันนะครับมีความสามารถมีความเข้มแข็งใน Newsletter ครับก็ยังแนะนำว่า FABC เป็นยังไงนะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องราวของการก้าวเดินไปโดยการนำทางของพระจิตเจ้าและที่สำคัญครับก็คือไฮไลท์ครับไฮไลท์เป็นไฮไลท์ที่เกิดขึ้นจากบทเทศนะครับของวันที่ 23 นะครับเป็นวันแรกของการมาถึงนะครับบางท่านก็ยังมาไม่ถึงแต่มีมิสานะครับคนที่ประกอบพิธีก็คือพระคาร์ดินัลออสวานกาเซียสนะครับมีไฮไลท์ที่บอกว่าใน3วันถัดไปจากนี้นะครับเราจะก้าวไปกับองค์พระเยซูเจ้าไปที่ภูเขาทาบอกันนะครับไปฟังพระสุเสียงของพระองค์ก้าวเดินกับพระองค์เพื่อจะได้พบการเผยแสดงตัวที่พระองค์ทรงเป็นพระเป็นเจ้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับโอ้โหข้อมูลแน่นปึกนะครับสัปดาห์หน้าต้องมาฟังกันครับกับบทสรุปที่จะเกิดขึ้นในการประชุมทั้ง 4-5 วันนั้นแน่นอนว่าต้องมีสิ่งที่ดีๆรอเราอยู่ครับหยิบเรื่องที่ซ่อนไว้มาบอกเล่านะครับหยิบเรื่องราวดีๆแบบแบ่งปันกันครับสัปดาห์นี้คงต้องลาไปก่อนนะครับสัปดาห์หน้าพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ